สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการพอดแคสต์วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าจะทำให้คุณได้ฉุกคิดถึงความสำคัญของความอดทน ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จะช่วยให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆในชีวิตครับ คุณเคยไหมครับที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะทำอะไรให้มันเสร็จเร็วๆ เมื่อเจอปัญหาแล้วก็อยากจะแก้ไขมันให้จบไปทันที เมื่อโกรธใครแล้วก็อยากจะพูดอะไรบางอย่างออกไปให้มันสะใจ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนครับ แต่คุณเคยคิดไหมว่า แค่ใจร้อนเพียงแค่ไม่กี่นาที อาจทำให้เราพลาดโอกาสทั้งชีวิต เหมือนกับพรานป่าคนหนึ่งในนิทานชาดกที่ผมจะเล่าให้ฟังครับ นิทานเรื่องนี้จะทำให้คุณเข้าใจว่า อดทน1 นาทีดีกว่าร้อนใจทั้งชีวิต และจะทำให้คุณได้เห็นว่า ความใจร้อนคือศัตรูตัวฉกาจที่ทำลายความสำเร็จในชีวิตของเราครับ ท่านผู้ฟังครับ เรามักจะคิดว่าความใจร้อนเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความใจร้อนคือสิ่งที่ทำลายความสัมพันธ์ ทำลายโอกาส และทำลายความสุขในชีวิตของเราครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจว่าทำไมเราถึงต้องฝึกใจให้เย็น และทำไมความอดทน จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราไปสู่ความสำเร็จครับ ในตอนที่แล้วเราได้เปิดประเด็นถึงความใจร้อนไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาให้ฟังครับ นั่นคือนิทานเรื่องพญาช้างกับพรานป่า การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพรานป่าคนหนึ่งเฝ้ารอพญาช้าง ที่เคยได้ยินคำร่ำลือว่าฉลาด สุขุม อดทน และไม่โกรธง่าย เขาวางกับดักเอาไว้หลายวัน แต่ไม่เคยจับพญาช้างได้เลย วันหนึ่งพญาช้างผ่านมาในป่า พรานป่าเห็นแล้วตกใจกลัวมันจะหนี รีบยิงหอกใส่ทันที โดยไม่รอให้ช้างเข้าใกล้ และแน่นอนครับ หอกนั้นพลาดทั้งตัวช้าง พลาดทั้งโอกาส และพลาดทั้งความตั้งใจที่เขาเฝ้ารอมานาน พรานป่าใจร้อนเกินไปจึงพลาดความโอกาสที่รอมาแสนนาน เพราะขาดสติในวินาทีสำคัญครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า ความอดทนเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่งครับ การที่เราอดทนรอคอยและไม่ทำอะไรด้วยความใจร้อน จะช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ในทางกลับกัน การทำอะไรด้วยความใจร้อน จะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปอย่างน่าเสียดายครับ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้จากนิทานชาดกแล้วนะครับ ว่าความใจร้อนทำให้เราพลาดโอกาสได้อย่างไร ในตอนนี้เราจะมาเชื่อมโยงนิทานเรื่องนี้เข้ากับชีวิตจริงของเราครับ ข้อที่ 1 ความพังพินาศจากความใจร้อน ความใจร้อนมักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้าครับ ลาออกจากงานทันทีที่เจอปัญหา เราอาจจะรู้สึกว่าเราทนไม่ได้แล้วครับ แต่การลาออกด้วยความใจร้อนอาจทำให้เราไม่มีงานทำในระยะยาวครับ ด่าคนรักตอนโกรธจนเสียเขาไป เมื่อเราโกรธเราอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่ไม่ดีออกมาครับ แต่คำพูดนั้นอาจจะทำร้ายความสัมพันธ์ของเราไปตลอดชีวิตครับ ลงทุนโดยไม่คิดเพราะใจร้อนอยากรวยเร็ว เมื่อเราเห็นคนอื่นรวยเร็ว เราก็อยากจะรวยเร็วแบบเขาบ้างครับ แต่การลงทุนด้วยความใจร้อนอาจทำให้เราสูญเสียเงินทั้งหมดที่เรามีครับ
พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความอดทน หรือขันติ คืออาภรณ์ของผู้มีปัญญาครับ ใจร้อนตั้งเกิดจากกิเลสชั่ววูบครับ ความใจร้อนเกิดขึ้นจากความอยากครับ อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการครับ ขันติตั้งเกิดจากปัญญาครับ ปัญญาที่รู้ว่าสิ่งต่างๆ ไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการได้เสมอไปครับ
2. คิดก่อนที่จะพูด เมื่อเราจะพูดอะไรบางอย่างออกไปให้เราคิดก่อนครับ คิดถึงผลกระทบ คิดว่าคำพูดของเราจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นอย่างไร คิดถึงความจริง คิดว่าสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริงหรือไม่ คิดถึงความเมตตา คิดว่าเราจะพูดอะไรที่จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีขึ้นได้หรือไม่ 3. ให้เวลาตัวเอง เมื่อเราเจอปัญหาให้เราให้เวลาตัวเองครับ ไม่ต้องรีบแก้ไขปัญหาทันทีครับ แต่ให้เราให้เวลาตัวเองได้คิด ไตร่ตรอง และหาทางออกที่ดีที่สุดครับ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้แล้วว่า ความใจร้อนคือศัตรูตัวฉกาจที่ทำลายความสำเร็จในชีวิตของเราครับ และความอดทนคืออาภรณ์ของผู้มีปัญญาครับ ผมอยากให้คุณจำข้อคิดส่งท้ายของตอนนี้ไว้ในใจนะครับ คนใจร้อนมักเห็นผลเร็ว แต่เป็นผลเสีย ในโลกที่วุ่นวาย ความอดทนคือกำไรที่คนใจเย็นเท่านั้นจะได้ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้อันดับหนึ่งครับ แต่อยู่ที่การที่เราสามารถควบคุมใจของเราได้ครับ และเมื่อเราควบคุมใจของเราได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และไม่รู้สึกเสียใจภายหลังครับ ขอให้ทุกคนลองหายใจลึกๆ แล้วเริ่มต้นฝึกความอดทนตั้งแต่วันนี้ครับ คุณอาจจะพบว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทคือความสุขที่แท้จริงครับ